มาเลยจ้ากินสุกี้น้ำแม่พรนะจ้าเฮ็ดกินเองจ้า มันแซ่บได้แซ่บดีค่ะ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ อืม ใครอยากแซ่บเฮ็ดกินเองแล้วจ้าอย่าไปซื้อ มันบ่แซ่บ นี่เด้อจ้า น้ำสุกี้แม่พรก็เฮ็ดเองเด้อจ้า เคี่ยวเองบัดนี้สุกี้ก็แซ่บแซ่บแซ่บได้แซ่บดี อยากกินเอง เฮ็ดเองแซ่บเองจ้าอย่าไปซื้อเด้อจ้า แซ่บแท้ๆจ้า อันเด้อจ้า น้ำจิ้มก็เฮ็ดกินเองนะจ้า ผักบุ้งก็ปลูกเองนะจ้า ซับหมูน่ะหมูน่ะซื้อมาแล้วก็ซับเองจ้า แซ่บแซ่บใครจะกินแซ่บเฮ็ดเองนะจ้าน้ำจิ้มก็เฮ็ดเองผักบุ้งก็ปลูกเองบ่ต้องใส่สารพิษ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บพ่อแซ่บแม่ยังกระดอกกระเดียแท้